นี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft 0.12.1 Alpha Build 13 กันนะครับ มันก็ออปชันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ บั๊กก็เริ่มจางหายไปแล้วนะครับ โอเค เรามาดูในตัวเซิร์ฟกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ บั๊กย่อ ยังไม่หายไปทีนะครับ บั๊กย่อ ต่อมาของนี้ผมก็ดูหมดแล้วนะ ไม่มีนะ ไม่มี อะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ
ไม่เป็น
โอเค
เออแม่ไหน
ก็บั๊กก็มีอยู่นะ ไป ต่อไปก็ไปดูในโหมด Survival กันบ้างนะครับ Survival นี่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ บั๊กก็ยังอยู่นะ จึ๊บ
โอ้ยสร้างมาพามายังกี่คนแล้ว
โอเค บั๊กก็ไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อไอเทมก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เอาชื่อไอเทม จะเปลี่ยนชื่อไอเทมนี้เป็น อะไรดีว่า จีสันนี่ก็ได้ เชโด เทมันแต่ว่ามันจี โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ มาดูบั๊กต้นไม้ครับ มีแน่นอน นั่นไง ว่าแล้วต้องมีแน่นอนนะ โอเค เอาไม่ถึง การเอนชานก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีแล้วแหละวันนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ โอเค บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ